ชาริตา uh, กำลังจะปั่นชาลิตากำลังจะปั่นโอเลโอนะคะเขาอยากจะทำขนมนะให้วันเกิดนดัดนะคะเยี่ม okay, more cookies more cookies we g o t t do the, all of them ปันหมเลยอ่ะลูก ดารลนเคยทำให้ให้ทานแล้วน้องได้ชอบมากเลยนะ oh, <okay. S 1> มันเป็น oh, <okay. S 1> ครีมชีสนะคะแล้วก็ใส่โอวิโอ oh, <okay. S 1> ทำเป็นแบบลูกบอลกลมๆอ,อ่ะ oh, <okay. S 1> เดี๋ยวชาลิตาจะทำเองทุกขั้นตอนเลย oh, <okay. S 1> แต่ดารลนจะเป็นคนกำกับให้นะคะ okay. ไปหมดเลยอ่ะลูกอ๋อเต็มเลยถุนเดือมของโปดหนะได้เลยนะเนี่ยพอแล้วเหรอลูกไม่ใส่อีกอ่ะใส่เยอะได้ไหมอ่ะ Can we put anymore? It's too much. Raise your hand when I when you say stop. Okay. Let's do it. It goes fast. This thing really works good. Wow, it's really easy, honey. I know you should have seen me before when I made these for <laughs> Eric. I put them in a Ziploc bag and hit them with a rolling pin. Quack, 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 Come on, no. roll up. Why did you? And then the the plastic bag gets holes in them, and oh, <laughs> when I bake, it's a mess. You don't put your fingers in there, okay. honey. Okay. Put the rest of them in. We'll do the rest. Watch out here, it's very sharp blade right there. oh was I like kimchi doing? Cream cheese goes all, in all there. Yeah. Mm -hmm. Can you kind of wait? This is like kimchi put load, huh? Cream cheese? Kinder I eat it? Yeah. I don't know how you like the taste of it by itself. I love my. I love meh. It doesn't taste good by but... แม่อะไรอ่ะครีมชีสแม่อะไรอ่ะใส่ครีมชีสแล้วใครจะปั่นใครจะมิกซ์ ม s gonna spread o ือโอ h oh ่อ้หเมื่อกี้ mm. หกเต็มพื้นเลยนะคะดาเรนต้องมาผสมเองนะใช้เครื่องตีไม่ได้นะคะมันเป็นผงไงดเดเรนลืมไปว่ามันเป็นผงแล้วก็ต้องใช้แรงกดด้วยชาลิต้าทำไม่ได้นะ,ะแบบนี้อันนี้ก็เดี๋ยวอันนี้นะคะจะเ, mm hmm. เดี๋ยวอันนี้นะ mm hmm. จะ ต้องนํามาละลายแล้วก็อันนี้ต้องปั้นเป็นก้อนก่อนแล้วก็มาจุ่มอันนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวไปแช่ในตู้เย็นก็เป็นเหมือนช็อกบอลตครีมชีสอ่ะอันนี้ปั่นได้ละง่ายมากเลยส่วนผสมมีแค่3อย่างนะมีโอรีโอมีครีมชีสแล้วก็ช็อกโกแลตอันนี้เอาไปละลายแค่นั้นเองแล้วก็เสร็จเราก็ไปแช่ตู้เย็นอร่อยมาก เดี๋ยวเสร็จแล้วกลับมาดูกันอ่าแล้วชาลิต้าก็ต้องปั้นเป็นก้อนๆนะคะก่อนที่จะนำไปชุบไว้ช็อกแลตก็จะเป็นช็อกบอลแบบนี้ทำไมมันง่ายจังเลย There's other people that are going to be here It's too easy We'll see We haven't dipped them yet We have to dip them Easy p easy Uh uh. easy ไม่ easy อะลูก greasy easy greasy <Pe asy. S 1> <asty> easy greasy easy messy easy no greasy peasy pe อ่าได้หลายลูกแล้วนะ <It> s, <S มามีไม่ต้องช่วยเลยมามีม s greasy greasy อ oh, ๋อ yeah มันจ้ะมือ <Gre asy. S 1> มันแผบเลย ลูกชอ็อกโกแลตไว้ชอ็อกโกแลตกันนะคะแล้วก็เอาไปพักไว้เมื่อกี้ไปแช่ตู้เย็นแป๊บหนึ่งอะจะเป็นอย่างนี้นะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วรสชาติแบบว่าหืมหวานมันม <laughs> แค่วอลีโอก็อร่อยแล้วมีครีมชีสอีกอะอน้ำหนักขึ้น <saw> <laughs> โควิดน nah, e okay. exactly ี้น้ำหนักขึ้นนะเดี๋ยวต้องออกกำลังกายแล้วนะโอเคเดี๋ยวก็ทำจนเสร็จเลยเนาะทำไปเรื่อยๆนะเหลืออีกนิดหน่อยนี่เหลืออีกไม่นิดหน่อยอีกครึ่งหนึ่งนะคะทำไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวจะมาดูอีกรอบนึงนะคะตอนทำเสร็จแล้วใหญ่เลยอือืดึกแล้วพอแล้วลูก เสร็จแล้วนะคะเหลืออีกนิดนึงเหลืออีกนี้ยังไม่เสร็จนะคะช็อกโกแลตหมดไปทำช็อกโกแลตเพิ่มนนคะ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะแปะขั้นตอนการทำไว้ข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะก็ทำง่ายมากๆเลยนะคะอ๋อโมเดลคออันนี้คุกกี้ชัฟเฟิลส์คุกกี้คุกกี้ชัฟเฟิลส์ It's right, I'm right. โอเคค่ะ okay, เดี๋ยวจะแปะวิธีการทำไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะเพื่อนๆคนไหนอยากลองทำทานก็ลองทำตามได้เลยตามขั้นตอนนะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะเราไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย,วยสวัสดีค่ะเสร็จแล้วนะคะเหลือลูกสุดท้ายแล้วนี่หน้าตากจะเป็นแบบนี้นะคะทำเป็นแบบโฮมเมดหน้าตาจะประมาณนี้นะคะแต่รสชาติอร่อยมากนะคะ <laughs> Bye. Bye.